เอารถมาช่วย เสียอันก็ ลูกค้ามาดูเลยนะ ทำไมไม่ซื้อไว้เองเลยเสียอัน ฮะ <laughs> โอ้ยกำป๋องอีกแล้วนี่ดูกำป๋องทั้งวันเลย ต้องไปอยู่กับจานชายครับ ชายบ้านนา เออ
เป็นคนขี้เมาไปแล้ว
นี่
อยู่เจงมันอยู่เหรอ
เจ้าใหม่
เที่ยงคืนไหมเนาะเมื่อคืนน่ะ
โอ้แต่ไม่น่าแต่น่ากลัว
เอ้ยเอาจอแต่มือแต่ลองตัวเดินแต่จ้ะ <laughs> เอาซื้อรถต้องลองเลย
โอ้ยลองมาได้ลอง ลงไปอย่างนั้นมันแห้งเลย
แองแม่งเลยใช่ไหม
ผมว่ามันน่าจะช่วยง่ายกว่าคันนี้
อยู่แต่แค่ตาจำอยู่ว่าจำอยู่แต่แค่นู่น
อืม
ที่เงี้ยอยู่เลยมา
เรียง
อันนี้ก็รอล้างอย่างเดียวเลย ตอนนี้ เท่าแก่กำลัง
พี่
ไอ้นั่นอยู่ กำลังกำป๋องอยู่นะ ทำใจยังไม่ได้ครับ ถอนก่อนนะ สระลูกนี้ก็
แค่นี้ก็นอน
ตีไปเลยห้าร้อยเที่ยวนะนี่
ผม
อืม
สู้กันจ้าจ้าพ่อเอง
ก็บอกเขาบอกให้ถมมาขุดซ้าย
เออ
ตีดิกมือ
จบเลยจบเลยเอ้า เรากำลังอัดจาระบีอยู่
ผมว่ามันแห้งเลยนะ
อู้ตรงมุดอัดอย่างนี้เลยวะ
ตามสเปคเลยนี่อู้ตามพิเศษ ตรงสเปค
ต้องอัดอย่างนี้เลยพี่
นี่ก็ ยืมจาระบีเขาอัดด้วยนะคันนี้
บัด เสียมันมือตราตัดไป
น้องติ้งจีจีเอ้ยที่ได้ลวกเลย
ได้ลูก
ไอ้ลูกไอ้น้อง
อื
เจ้าไปดู
ม โอ้พงรุ่นนี้เฮ้ยจับเยี่ยมบารีบเจริญ
เอกสารเล่มทะเบียนจัดไฟแนนซ์ได้
อืม
นี่ยอด
รุ่นนี้แหละถ้าจะซื้อไป
เก้าแสนเอาไหมนี่
ดักดินขายนะผมบอกเลยจบ มาร์คทูวันละร้อยกว่าเที่ยวเหมือนกันแหละ ไอ้รุ่นก็ไฟฟ้าเยอะ
รถ ตักตักใส่ตัวเองก็ดิน
อันนี้
ติดเต็มเลย
ไม่ค่อยมีไฟฟ้า อืมซื้อแต่แบตใส่จบ
มันน้องเว้ย
เอา
หลังจากที่
เดี๋ยวตินจะลองให้ดู
บอลลงมา
ไอ้พอพอตัวเดิมมันก็ใหญ่ได้ไอ้ตัว
มาดูรถนี่มาดูจริงๆเลยนี่ไม่ลองรถเลยครับนี่
นั่นได้
อืม
มาดูจริงๆ
ไว้ไปเคยยุเลย
มาดูจริงๆเลย <laughs> เอาลองให้เขาดูหน่อยเอามอไซค์ออกไหม
วานก็เปลี่ยนสาย
ลาเราเอามอไซค์ออกก่อน
ขันไม่แน่น น้ำมันออกเต็มเลย เอ้ยขันแล้วเมื่อกี้
คันนี้กู้ ร้อยสี่สิบมาแล้วจบอยู่เมื่อคืน
นี่คันนี้เป็นอัศวิน บอกไหมอันนี้อัศวิน
อัศวินเหรอ
อัศวิน
เออ
เออ ตักสระได้ไหม
ได้ตักเลย
ยืนข้างทางอะตักสระ
ลองดูได้เลยใครก็ลองตักดู
ภูมิมาเลย
ที่วุฒิเลย
ฮะ
บอกจะถมจะถมมาขุดสระเล่นกัน ในบางกลางเลย กลัวพี่วุฒิไม่มีคอนเทนต์
อืม
ติดตามตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย
เรารับจบเลยนี่เขาจ้างล้างสองพัน เนี่ย
พี่วุฒิสนใจติดต่อเบอร์โทรด้วยบอกเขาไปได้
ฮะ
สนใจติดต่อเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรพี่วุฒิจะบอกเขาให้เขามาล้างเลยสนใจล้างรถเนี่ย
สนใจนะ อ๋อนึกว่าจะจะจะขาย <laughs> ต้องเปิดฝาล่างออกหมดเลย
ลองดูสัมผัสดูก็นิ่ม
เอาออกเลย ตัวเดินก็ไบแท็กเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ สี่แสนเจ็ดนะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับสี่แสนเจ็ดนะครับ
ลองบอกแสนเจ็ดมีใครถูกยังไง
บอกเลย ตักดินนี่ ร้อยกว่าเที่ยว ปีเดียวก็คืนทุน อ๋อปิดร่องให้หน่อยปิดร่องนี่ปิดร่องให้หน่อย เออ สีเดิมครับ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นอาร์มสั้นนะ หรือว่าอาร์มยาวก็ดีอยู่แล้ว อาร์มยาวดีกว่า ล้วงได้ยาวกว่าแล้วก็เราก็ถ้ามันกระดกเรารองหน้าเอาดีกว่ารองรองขุด มันจะไม่กระดก Control นิ่มๆเลยครับเปลี่ยนสปริงมาแล้วครับ สี่สิบเจ็ด
แดงหมด
โยนเนี่ยบอลพองอยู่
รับซื้อเรียบร้อยแล้วคอนโทรลตรงนี้เลย
อ๋อจอดวิล อ๋อจะดูเอวรวมไหม แน่นอยู่
รับได้รับรับได้มุกแก่ แก่มุกกันแก่
แน่นคันนี้แน่น
ไอ้ปกติมันเยอะเลย ฮะ จากจากเยอะ เยอะ
เครื่องก็นิ่มแน่นอยู่ ไม่มีควันเลยครับดู สี่แสนเจ็ด ไม่แรงไม่แรง ราคานี่มิตรภาพเลยนะ เนี่ยตักดินวันละ
เอ๊ะเจ๊
แอร์เย็นเนี่ย ตักดินวันละวันละหมื่นก็คูณเอา ถ้าตักดินขายตามหมู่บ้านก็วันละหมื่นไป ตีเฉลี่ยเหลือวันละแปดพัน หักเงินเนี่ยเหลือวันละแปดพันแปดสาม โอ้เดือนละสองแสนแล้วเอาตีไปเดือนละสองแสนกันเลย สามเดือนได้ทุนคืน นะ สามเดือนได้ไหม
หมดงาน
ฮะ
งาน
หมดงานอยู่โบสามเดือนนะ
เรื่องหมดงานก่อน
อ๋อ โอ้ เอาเดินเดินเดิน บุกี้ก็ไม่ถือว่าหลวมเท่าไหร่นะ ไม่หลวมไม่หลวม ใส่แผ่นชิมไปก็แน่นเลยครับนี่ อันนี้ไม่มีแผ่นชิมเฉย
นี่เราเรียกมาแน่ไหน ไปไป
โอ้ให้เจ้าของรถลองอีก
นี่นับรอบาท
ลองดูลอง
ลองดูพี่ เหมือนจานโน่มากนี่ เสียอัน
ตัวไม่มีเยอะเลย
บ่ายแล้ว
เสียอันนี่เหมือนจานโน่ <laughs>
ทั้งคันอยากได้นี่เลย
ฮะ
เนี่ยไอ้
เครื่องอีสุ ซี บี ซี บี ดี
ได้อยู่ ฮะ ได้อยู่ นี่เราระบายดู นี่นี่นี่ โอ้
อืมดูระบบเปิดฝาเนาะโอ้ตามอายุแล้วเนาะ มันหัก
นั่นเลย
มีสับ control ไหมรุ่นนี้
ไม่มีไม่มี
มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่ได้ใส่
ไหนวะ
Control เนี่ยนะผมเจ๊
ฮะ
Control ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
อ๋อต้องทิม
โอ้นี่นี่นี่มันมันที่น้อยเลยมันมัน ตัวยางตัวนั้น
อันนี้มันรถญี่ปุ่นรถเมืองหนาวบางทีมาทำงานเมืองไทยมันก็ร้อนมากแหละ นะ ถ้าแบบเจอความร้อนหนักๆก็ร้อน ต้องเปิดฝากระโปรงช่วยนะ เพราะว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นทำงานเมืองหนาว แต่มาทำงานเมืองไทยมันก็เป็นเมืองร้อน นี่ซื้อคันนี้กลับเลยเจ้าของก็ขายเป็นเศษเหล็กแล้ว ช่างกิโลกิโลเท่าไหร่นะ กิโลสิบบาทป่ะ
โตโร่เมียบานเหรอ
สิบสิบห้าบาทก็พอ
ต้องเงินบอลรอมือคนเอง
สิบห้าบาทเหรอ
บอบอมก็เลย
เกิดนี่คนเซอร์ลูกอูอาเด้อนี่
ฮะ
โนทีมงานอูอาเด้อ
เนี่ยเหรอ
เย
โอ้้
จำบานหน้ากี่ปรับมันอยู่ อืม อืมเอาคนซื้อก็ หาตัวเลือกอีกเปรียบเทียบกันไปเรื่อยใช่ไหม ไปดูอีกคัน
ไม่ต้องหาได้ไง
ไอ้นั้นไม่ถูกใจ อันนี้พอเราเจอรถแล้วเอ้ยตรงนี้มันโอเค
ถ้าคันนี้โอเคเขาไปลองคันอื่นไม่
เขาไปลองคันอื่นไม่ถูกใจเขาก็กลับมาเอาคันนี้ประมาณนั้นแหละคนซื้อรถอย่างเมื่อเราเหมือนกันแหละ
อันนี้คน มันไม่โหลดนะแต่ไหล
แต่นี่มันไม่โหลด
ควัน
คันเนี้ยไม่โหลดเลยนะ
กอง กองโซล่า
ดื่มๆเลยแบบไม่โหลดเลย
โซล่าสุดมันควรออกดำดำออกแบบไหลๆอ่ะ
เอาเจอกันใหม่
เหมือนกองโซล่าตัด
สี่แสนเจ็ดต่อรองส่งถึงบ้าน
ไม่ไม่ตันไม่ตันแรงนะแต่ว่ามัน มันพอ
ส่วนนี้มาเอาเองเด้อไม่ส่งคันนี้
ควันดำไหม ฮะ
ดำดำแต่ว่ามันมัน
เยอะไหม